ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตา คลอดลูกพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบายนะจ๊ะ แล้วก็ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ คาดคะเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะที่ เราต้องทำความรู้จักเอาไว้ สำหรับผู้ที่มาใหม่ เพราะว่านอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเราแล้วเนี่ย ยังเป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เมื่อบารมีของท่านเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ท่านปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิต และใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ท่านก็นิ่งอย่างเดียว ทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ท่านก็มาถ่ายทอด แด่พระสาวกทั้งหลาย ท่านก็ สอนให้ พระสาวกทำตามอย่างที่พระองค์ท่านได้ทำ ก็คือทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ทำใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ในสุดพระสาวกทั้งหลายก็ได้บรรลุ ธรรม ตามกำลังแห่งบารมีของแต่ละท่าน บางท่านก็เป็นพระอรหันต์ บางท่านก็เป็นพระอนาคามี บางท่านก็เป็นพระสกิทาคามี บางท่านก็เป็นพระโสดาบัน บางท่านก็เป็นโคตรภูบุคคล คือมีพระธรรมกายเป็นที่พึ่งติดแน่นอยู่ที่กลางกาย อย่างน้อยก็บรรลุฌานสมาบัติ เป็นต้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใจหยุดนิ่งนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเราก็จำเป็นจะต้องรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7เอาไว้ สำหรับผู้มาใหม่นะจ๊ะ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปกังวล กับการวางใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จนเกินไป ว่ามันจะตรงเป๊ะไหม ถ้าเรากังวลจนเกินไปนี่ มันก็จะทำให้ เกิดอาการตึงขึ้นที่กายและใจ ซึ่งก็ทำให้ ใจไม่ สงบไม่ละเอียด เพราะฉะนั้นสำหรับผู้มาปฏิบัติใหม่ก็ ทำความรู้จักเอาไว้ก่อน แล้วก็ คิดประมาณเอาแล้วกัน ว่าศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่บริเวณกลางท้องของเรา ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือ จากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ คิดอย่างนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะ ไม่ต้องกังวลเกินไป แล้วก็กำหนด เครื่องหมาย ที่หยุดใจของเรา กำหนดแลนด์มาร์คเครื่องหมายที่หยุดใจของเรา ว่าตรงบริเวณกลางท้อง ตรงนี้ คือศูนย์กลางกายฐานที่7ในการกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ ให้นึกถึงของใสๆ ใสๆ จะทำให้ใจเราใส บริสุทธิ์ไปด้วย เช่นนึกถึงเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ ที่เรานึกได้ง่าย อย่างน้อยก็โตเท่ากับแก้วตาของเรา เวลาเราส่องกระจก ดูดวงตาของเรานะจ๊ะ แก้วตาเราโตแค่ไหนก็ประมาณนั้น นึกเพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจของเราเท่านั้นแหละ ใจจะได้ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่น วัตถุประสงค์ก็มีเพียงแค่นี้ ถ้านึกของใสๆใจก็จะบริสุทธิ์ได้ง่าย หรือทั้งใสทั้งสว่าง เช่นนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเป็นต้น หรือดวงแก้ว ที่เจรไนแล้วกลมรอบตัว เราชอบแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นนะ นึกอย่างไหนง่ายเราก็เอาอย่างนั้นไปก่อน แต่ต้องสบาย ต้องนึกอย่างเบาๆนึกอย่างสบายๆแล้วก็ใจเย็นๆอย่าไปนั่งฮึดฮัดที่ ในยามที่เรานึกไม่ออก หรือนึกออกแต่ว่ามันไม่ค่อยชัด นึกได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นไปก่อน นึกได้แค่ ลัวๆลางๆเหมือนของ อยู่ในที่สลัวๆเราก็ เอาแค่นั้นไปก่อน แต่ต้องสบายสบาย ความสบายของกายและใจนี่นะจ๊ะสำคัญมาก ตลอดเส้นทางการ นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ต้องใจใสใส ใจเย็นเย็นนะจ๊ะ หรือว่าใคร สวดมนต์ไหว้พระ เป็นประจำ ชอบนึกถึงพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกได้ง่าย เราก็จะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้ แต่ต้องสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ จริตอัธยาศัยหรือความคุ้นเคยของแต่ละท่าน ไม่เหมือนกัน ดังนั้นใครชอบแบบไหนก็ เอาแบบนั้นนะจ๊ะ แต่ต้องสบาย ต้องใจใสๆ ต้องใจเย็นๆ หรือใครไม่ชอบนึกเป็นภาพ อยากจะหยุดใจนิ่งเฉยๆ อยู่ในบริเวณกลางท้อง อย่างเดียวก็ได้ แต่ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจของเราให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยให้เสียงของคำภาวนาเนี่ย ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ผ่านกลางท้องกลางกายของเรา มากลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆ จนเห็นภาพบริกรรมนิมิตได้ชัดเจน เช่นเห็นเป็นดวงแก้วใสๆ หรือเพชรใสๆ ได้ชัดเจนนะจ๊ะ หรือเป็นองค์พระ ใสๆ อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ทำใจให้มันชุ่มๆ นุ่มๆ สบายๆ นี่สำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะ จะภาวนาไปกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าเราไม่อยากจะภาวนา ต่อไป ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อน กลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ ทำง่ายๆอย่างนี้ สบายๆส่วนผู้ที่ ปฏิบัติมานาน แต่ทำหยุดหยุดหย่อนหย่อน มีอารมณ์ก็ทำที ไม่มีอารมณ์ก็ไม่ได้ทำอะไรต่างๆพอการเวลาผ่านมาเข้า นึกอยากจะทำจริงๆจังๆบ้าง เพื่อให้เข้าถึงความสุขภายใน ถึงที่พึ่งที่ระลึก ภายใน ก็ให้ทำอย่างเบาๆนะจ๊ะง่ายๆในทำนองเดียวกัน หายใจให้มันสบายๆไปสุดลมหายใจ ที่ในกลางท้อง ตรวจตาดูสิว่าเราสบาย ทั้งร่างกายและจิตใจ จริงไหม แล้วก็อย่าไปกังวลเกี่ยวกับเรื่อง การเห็นภาพจนเกินไป นี่สำหรับผู้มา เก่าแล้ว แต่ความเพียรทำหยุดหยุดหย่อนหย่อน แล้วก็ไม่เคยรู้จักว่าใจหยุดนิ่งเป็นอย่างไรเนี่ย ก็ให้เริ่มต้นอย่างเนี้ย ง่ายๆสบายๆแตะใจไปเบาๆที่ในบริเวณกลางท้อง ตำแหน่งที่เรามั่นใจ ก็คือศูนย์กลางกายฐานที่7แตะไปเบาๆ นิ่งๆนุ่มๆให้ใจใสๆใจเย็นๆจะประคองใจโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แต่ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ใจเย็นเย็น ถ้าเราทำถูกหลักวิชาเนี่ยจ้ะ ทำความเพียรให้แกร่งกล้าอย่างถูกหลักวิชาเนี่ย ถ้าถูกหลักวิชาเนี่ยใจจะอยู่กับเนื้อกับตัว จะไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น แม้ยังไม่เห็นอะไรเนี่ย ก็ยังเกิดความพึงพอใจ อยากนั่งนิ่งๆนุ่มๆสบายๆอย่างนี้เรามาถูกทางแล้วนะจ๊ะ ก็ให้รักษาอารมณ์สบายนิ่งๆนุ่มๆชุ่มๆอยู่ในใจต่อไป ก็จะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ ใจหยุดได้ในระดับหนึ่ง คือตัวมันจะโล่ง มันจะโปร่งจะเบา จะสบาย จากที่แคบๆก็จะขยายกว้างขึ้นเอง จากที่ทึบๆก็จะโปร่งจะโล่ง ที่หนักๆก็เบาสบาย แล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ข้างใน แม้ไม่เห็นอะไรแต่ก็สบายใจสบายกาย นั่นก็ เป็นสัญญาณว่าเราได้มา ถูกทางแล้ว ทำถูกวิธีแล้ว ถ้าเราแตะใจนิ่งนุ่มต่อไปอีก ข้างในก็จะยิ่ง โล่งโปร่งเบาสบาย ตัวก็จะกลมกลวง แต่ใสๆเหมือนอยู่กลางอวกาศ ที่โล่งๆให้เรานิ่งต่อไปอีก สั่งสมความนิ่งนุ่มเอาไว้ไปเรื่อยๆพลังแห่งความบริสุทธิ์ก็จะถูกสั่งสมและก่อตัวมากขึ้น จะระดับ ตัวหายไปเนี่ย ร่างกายเราไม่มี ถ้าเรานิ่งต่อไปเนี่ย รอเฉยๆได้ อีกไม่ช้าเราก็จะสมหวังแล้ว นี่สำหรับผู้ที่นั่งมานานแต่ว่าทำ หยุดหยุดยันยันเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเนี่ย ก็ต้องมาทบทวนเนี่ยมันถูกหลักวิชาแล้ว ให้นิ่งนุ่มกันไปอย่างเนี้ยอย่างสบายสบาย ถ้าเราทำถูกต้อง เดี๋ยวก็ถูกส่วน ใจก็จะปรุงให้ถูกส่วน พอถูกส่วนมันจะตกศูนย์เข้าไปข้างในเอง อย่างง่ายๆเนี่ยอย่างสบายๆ แล้วเดี๋ยวก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาให้เราเห็น เป็นรางวัลสำหรับ ผู้ที่ มีความเพียรอย่างถูกหลักวิชา ใจก็จะใส จะบริสุทธิ์ จะเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ ไม่ว่าจะทำทานรักษาศีลหรือจะเจริญภาวนาต่อไป ก็จะมีอานิสงส์ใหญ่ จะได้บุญอย่างจะนับจะประมาณไม่ได้ทีเดียว เพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะให้ลูกทุกคนนะจ๊ะ ฝึกหยุดฝึกนิ่งเอาไว้นะ อย่างถูกหลักวิชานะ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะจ๊ะ จะนึกเป็นภาพก็ได้ หรือจะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้ แต่แตะใจไปอย่างสบายสบาย ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายเอง ถึงจุดหมายปลายทางเอง ส่วนผู้ที่ได้ถึง ดวงธรรมถึงองค์พระแล้วก็ยิ่งง่าย แล้วก็ฝึก หยุด นิ่งให้มันนุ่มกว่าเดิม ถ้าเขาถึงดวงธรรมแล้วถึงองค์พระแล้ว ก็ฝึกทำซ้ำซ้ำซ้ำ ในจุดเดิมให้คล่องยิ่งขึ้น เป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งก็ทำกันไปเรื่อยๆฝึกให้นิ่ง ในกลางดวงกลางองค์พระที่เราเห็น สำหรับผู้ที่ทำเป็นแล้วนะจ๊ะ ให้คล่องยิ่งกว่าเดิม แต่นิ่งเบาๆในกลางดวงใสๆกลางองค์พระใสๆกลางแสงสว่างใสๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆเรื่อยไปนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ